โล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  โอเค ก็ต่อจากแกะกล่องรีวิว มาสอนการลงไดรเวอร์ดีกว่าเนาะ โอเค ไปที่ My Computer หรือ This PC นะ แล้วก็ใส่แผ่นให้เรียบร้อย แล้วก็กดคลิก โอเค รอ กดคลิกเนี่ย ชื่อไดรเวอร์จะเป็นรูปสีๆอย่างเงี้ย อ่ะ รอก่อน What the heck ก็หลังจากที่เชื่อมต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ใส่แผ่น โอเค ขึ้นมาแล้ว อันนี้ user โอเคนี่กดติดตั้ง ถัดไปเสียบ USB เรียบร้อย Loading โปรแกรม กดคลิกไป <coughs> ก็ทางบ้านไม่ค่อยสะดวก พูดเบาไปหน่อย อ่านต่างๆ ปึ๊บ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  สมมติอ่านเสร็จแล้ว กด
เยาวชนที่เคยพลาดพลั้งกระทำความ
ปึ๊บ ตรงนี้
เขาเหล่านี้
ต่อ
พิพากษาให้เข้ารับการอบรมบำบัดฟื้นฟู
โลโลโล
กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
อัดอยู่ป่าวะเนี่ย
เยาวชนชายอายุ 19 ปีรายหนึ่ง
โอเค อัดอยู่ 1 นาทีแล้ว
ปล้นทรัพย์ซึ่งทำไปด้วยความคึกคะนองกับเพื่อนโดยไม่ได้คำนึงถึงผลที่จะตามมา
ก็กว่าจะได้มาก็นานเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนคอมมิชชั่นกันนะ แต่ของที่อยากได้มานาน มาจนได้
ที่ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณา
โอเค โหลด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 
คือหนึ่งในสถานที่คุมประพฤติของเยาวชนผู้กระทำความผิดตั้งแต่อายุ 15 ถึง 24 ปี โดยจะมีการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านวิชาการทั่วไป ทักษะด้านวิชาชีพ
โหลด loading loading
ทั้งยังใช้วิธีการปรามเยาวชนเหล่านี้ด้วยพลังแห่งกีฬา
loading
กีฬาเป็นกิจกรรมหนึ่งค่ะที่ทางกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
loading โอเคเดี๋ยวกด โหลดนานมาก โหลดนานมาก โอเค รอต่อ รอต่อ
ส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ถ่ายเรื่องในอดีตที่ผ่านมาได้
โอเค ก็หลังจากรอมันโหลดเสร็จก็จะขึ้นหน้านี้มาเนาะ
เยาวชนเหล่านี้ก็เช่นกัน ฉะนั้นแล้ว คงจะเลือกตีตราเยาวชนเหล่านี้เพราะเรื่องที่ถูกกล่าวในอดีต
ไดรเวอร์ โอเค ก็กด
หรือจะเลือกมองปัจจุบันที่เขาเหล่านี้กำลังมองเห็นแสงสว่างและเดินตามทางที่ถูกต้องในสังคม
Restart Computer นะ โอเค กด Restart Computer
และอย่าลืมว่า
ให้กด
โอกาสก็คงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อันนี้มั้ง หรือไม่ก็มันจะสั่ง Restart เองอัตโนมัติ
ที่จะสามารถทำให้เยาวชนที่เคยพลาดพลั้งเหล่านี้กลับมามี
โอเค เก็บคลิปก่อน นี่ก็คือผลจากการลงไดรเวอร์เสร็จ นะ เราก็ลองคลิกที่หน้าจอ นี่ จะเป็นคล้ายๆหยดน้ำเห็นไหม โอ้ ลื่นไหลจัง ลองเปิดโปรแกรมวาดรูปขึ้นมา ไหนดูซิความคมของเส้นจะเป็นยังไง โอ้ ลื่นไหลมาก โหลื่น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 ปืนเลย ใช้ได้ใช้ได้ โหลื่นดี ลื่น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 ใช้ได้อยู่ ใช้ได้เลย เฮ้ยลื่นว่ะ ลื่นไหลใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สมกับเป็นของดังๆ โอเค เราก็รู้แล้วนะว่า มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นไงก็แนะนำให้ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาอุดหนุนคอมมิชชั่นนะทำให้ดาวได้มีของดีๆใช้ในวันนี้ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน Speed 10หน้า เย้